เหรียญนี้อย่าเพิ่งใช้พี่น้อง ฟังเอาไว้เหรียญปีพศนี้อย่าเพิ่งใช้นะครับราคาก้าวกระโดดเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูงมากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวเช่นเดียวกันนะครับเหรียญรุ่นใหม่แบบนี้อย่าเพิ่งใช้ดูปีพศก่อนนะครับและดูความพิเศษต่างๆด้วยเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งใช้นะครับดูปีพศไม่ว่าเหรียญปีพศใดก็ตาม หยิบขึ้นมาให้ดูที่ปีพศความสวยงามต่างๆนะครับดูให้ละเอียดชัดเจนก่อนใช้เนาะ หลายๆท่านก็อาจจะใช้ในเหรียญที่เฮ้ยเขากำลังต้องการเขามีความต้องการค่อนข้างเยอะในตลาดนักสะสมเนาะอาจจะพลาดโอกาสนะครับดูปีพศก่อนนะ หลายๆคนนะครับบอกว่าฉันเก็บเหรียญเอาไว้ไม่เคยได้ขายเลยนะครับ สร้างโอกาสสิครับ สร้างโอกาสให้ตัวเอง นะครับ เราเก็บมีใครรู้ไหมว่าเราเก็บ เหรียญ เนาะเราสะสมมีใครรู้หรือไม่ว่าเราสะสมเหรียญเราสะสมธนบัตร ยุคนี้สมัยนี้คือยุคสื่อสารออนไลน์ นะพี่น้องฟังไว้นะ ยุคนี้สมัยนี้เป็นยุคสื่อสารออนไลน์กลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ประเมินเหรียญกลุ่มซื้อขายเหรียญกลุ่มประมูลเหรียญต่างๆมีให้เราเห็นเยอะแยะ เราเอาไปออกสื่อตรงนั้น ดีไหม จะได้เห็นกันนะครับพี่น้องคนอื่นเขาจะได้เห็นว่าคนนี้เขามีการเก็บสะสมเหรียญปีพศที่เขาอาจจะอยากได้นะครับพี่น้อง นั่นแหละเนาะสื่อนะครับ เราใช้สื่อออนไลน์ให้เกิดประโยชน์นะครับพี่น้อง คนสวยอยู่ในป่าแต่ไม่เคยให้ใครเห็นและหน้าตาเลยนะครับเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราสวย นะครับเช่นเดียวกันนะครับเราเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้แต่เราไม่เคยให้ใครได้เห็นด้วย นะครับเขาก็ไม่รู้ว่าเรามีเหรียญเก็บ สะสมเอาไว้ นะครับไม่มีใครรู้เนาะนอกเสียจากว่าเราเอาออกมาให้เขาได้เห็นได้ยนโฉมคนที่ชอบมีเยอะคนที่ไม่ชอบมีเยอะนะครับคนที่เขาเก็บก็มีเยอะคนที่เขาไม่เก็บก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจในตัวเราเองเราต้องมีศรัทธาในสิ่งที่เรา มี นะครับพี่น้องนั่นแหละเนาะสร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับเหรียญ 10 บาทรุ่นใหม่นะครับที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 จนถึงปีพุทธศักราช 2560 มีการเก็บสะสมกันไหมทุกปีพศมีการเก็บสะสมกันทั้งนั้นนะครับแต่จะเก็บสะสมในลักษณะใดนะครับพี่น้องอันนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะเหรียญที่ยังมีอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ มันก็หาเก็บได้ง่ายไม่จำเป็นต้องซื้อแต่เหรียญที่ หายากในระบบหมุนเวียนนะครับ เขาก็ต้องจำเป็นก็ต้องซื้อเนาะแต่จะซื้อในราคาสูงหรือราคาต่ำขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ราคาไม่เหมือนกันนะครับบางคนให้ราคาหลักร้อยบางคนให้ราคาหลักสิบ นะพี่น้อง ซึ่งเหรียญปีพศนี้ปีพศ 2554 นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับ 2 ของเหรียญชนิดราคา 10 บาทรุ่นใหม่ นะครับปี 54 ผลิตออกมาเพียงแค่ 3 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง UNC เขาประเมินเอาไว้ที่250 บาทนะครับ ถ้าใครมีเก็บ UNC นะครับยังอยู่ในหลอดในถุงเนาะ ยังอยู่ในหลอดในถุงเรายินดีรับในเหรียญละ200 บาท นะพี่น้องเราให้ราคาสูงเลยทีเดียวนะครับเหรียญละ200 บาทต่อเหรียญของปีพศ 2554 ผลิตออกมาเพียงแค่3 ล้านเหรียญแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆนะครับ แต่ราคาจะสูงจะต่ำอยู่ที่สภาพเหรียญของท่านนะครับ ขอให้มีสภาพสมบูรณ์และสวยงามนะพี่น้องเรายินดีรับตั้งแต่ราคา70ถึง100 บาท70 บาทถึง100 บาทของปีพศ 2554 นะครับ ปีนี้เรารับเยอะเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องเรารับเยอะเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าปีพศใดให้พี่น้องติดตามกันในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับเราจะลงความจำนงเอาไว้ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับว่าเรารับเปลี่ยนปีพศใดบ้างให้ในราคาเท่าไหร่ในลักษณะแบบไหนนะครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องติดตามกันด้วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องเพื่อตัวท่านเองนะครับเพื่อโอกาสของท่านเองนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ